สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซีอยู่ที่งาน Mobile World Congress ประเทศสเปนค่ะ งานนี้เป็นงานเปิดตัวเทคโนโลยีเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือระดับโลกเลยทีเดียว และด้านข้างซีนี้คือโทรศัพท์มือถือตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้นั่นก็คือ Huawei พี สิบ โทรศัพท์มือถือที่ตอนนี้เคลมว่าถ่ายคนสวยที่สุดในโลกค่ะ
และนี่คือหัวเว่ย พี สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวหมาดๆในงานมหกรรมมือถือโลกครั้งนี้ จุดขายคือการถ่ายรูปคนที่เคลมว่าสวยประหนึ่งถ่ายปกแมกกาซีน ไฮไลท์มือถือรุ่นนี้เน้นขายกล้องเลยล่ะค่ะ ปราดเข้าไปทดสอบเทียบกับ iPhone เจ็ด Plus แน่นอนกล้องหน้า iPhone สู้ไม่ได้จริงๆค่ะ งานผิวพรรณสดใสหน้าเด้งจัดเต็มเหมือนเพิ่งทาแป้งเติมหน้ามาหมาดๆประมาณนั้นเลยล่ะค่ะ ถ่ายออกมาเนี่ยสวยเป๊ะเลย ที่ทำได้แบบนี้เพราะนอกจากเน้นการใช้เลนส์กล้องของ Leica ระดับโลก มาใส่เป็นกล้องหน้าให้รู้แล้วรู้รอดไป ยังใส่ซอฟต์แวร์เพิ่มความใสกิ๊กมาอีก มันจะคำนวณดูว่าไหนล่ะตาจมูกปากเรา เสร็จปั๊บใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวสวยถนัดตา แต่ถ้าผู้ชายไม่ชอบแค่เอาโหมดถ่ายภาพบุคคลออกไปค่ะ มันก็จะชัดสวย แต่จุดขายมันคือโหมดการถ่ายบุคคลเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คนน่าจะอยากซื้อ โหมด portrait แบบนี้ iPhone ก็มีในกล้องหลังค่ะ แต่พอหัวเว่ยเอามาอยู่กล้องหน้า ถ่ายหน้าเราชัดสวย เบลอสิวให้ ส่วน background หลังเราถ่ายแล้วภาพเบลอๆ ดูคุณภาพภาพมันจะเลิศขึ้นมากค่ะ ภาพชัดแต่รายละเอียดสิวฝ้ากระไม่มี กระจ่างใสใน สาม วินาทีแบบนี้ พึ่งเทคโนโลยีกล้องมือถือเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งแอปแล้วด้วย โห สาวๆ น่าจะถูกใจ ไม่เกินเดือนมีนาคมจะมีข่าวการวางขายในประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ต้องเรียกว่าการแข่งขันในปีนี้สมาร์ทโฟนดูท่าจะหนาวๆ ร้อนๆ กันหลายๆค่ายเลยทีเดียวค่ะ แล้วมาติดตามนะคะว่ามีเทคโนโลยีอะไรเกี่ยวกับมือถือที่อัปเดตในงาน Mobile World Congress บ้าง วันนี้ดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์รายงานจาก Mobile World Congress บาร์เซโลนาประเทศสเปน สวัสดีค่ะ